สวัสดีชาวกรกฎค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนะคะ คุณได้สิบถ้วยกลับหัว ส่วนเขาได้ไพ่เดธกลับหัวนะคะ วันนี้ในคู่ไหนที่มีปัญหาความสัมพันธ์อยู่นะคะ ก็ยังคงอยู่ในสภาวะอึมครึมนะคะ อ่า วันนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่วันที่ดีเท่าไหร่ ไม่ใช่แบบวันที่โรแมนติก ถ้าอยากเคลียร์ใจเนี่ยมองว่าควรให้เวลาสักพักหนึ่งนะคะ ตัวคุณสิบถ้วยกลับหัวเนี่ยในเรื่องของการงานก็ต้องระมัดระวังด้วยเช่นเดียวกัน อาจจะมีอะไรบางอย่างที่เป็นปัญหาต้องดูให้ดีๆนะคะ แฟนได้เดทกลับหัวแปลว่ายังคงต้องอยู่ในสภาวะที่อึดอัดนะคะ ปัญหายังแก้ไขไม่ได้ ตรงนี้ก็อาจจะหมายถึงเรื่องงานด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อย่างไรก็ตามมีไพ่เฟิร์ดแล้วก็คอมพ o ไมซ์ซึ่งก็หมายถึงเดี๋ยวรอช่วงเวลาที่ดีกว่านี้ก่อนพลังงานดีกว่านี้ทั้งคู่นะคะ ก็จะมีโอกาสได้ปรับความเข้าใจกันอย่างแน่นอนนะคะ ปัญหาที่มีอยู่ในวันนี้ไม่ใช่ปัญหาที่จะอยู่ถาวรตลอดไปนะคะ